สวัสดีครับกิตติครับ วันนี้มากำแพงเพชรครับ มาโครงการรับสร้างบ้านที่ ถือว่าโอ้โหอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรครับ ชื่อว่า ร้านพะเยาบ้านน็อคดาวน์ครับท่านผู้ชม ข้างหลังผมครับ ตอนนี้กำลังสร้างนะครับ ยังไม่เสร็จผมให้อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆครับ บ้านหลังนี้เสาขนาดคนโอบ ความสูงสามเมตรกว่าๆท่านผู้ชมนะพื้นที่สองร้อยสี่ตารางเมตรนะครับโอ้โหฝั่งนี้นะสิบกว่านะลึก เอาเอาแบบนี้ดีกว่าฝั่งนู้นเป็นด้านหน้าดีกว่ากว้างสิบแปดเมตร ตรงนี้ก็อยู่ที่สิบเมตรครึ่ง ซุ้มบันไดอีกต่างหากท่านผู้ชมรวมแล้วก็สองร้อยสี่ ใหญ่มากๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะท่านผู้ชมใหญ่จริงๆครับเป็น บ้านที่พะเยากำลังสร้างอยู่นะสร้างอยู่ที่โครงการเลยนะถ้าใครอยากสร้างแบบนี้นะดูตัวอย่างแบบนี้นะ โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมไปดูพร้อมกับกิตติเลยครับโอเคนะฮะ ปีนี้ก็สองพันห้าร้อย หกสิบ แปดนะครับท่านผู้ชมอย่างที่กิตติเคยพูดนะฮะเล็กๆไม่ใหญ่ๆนี่ร้านพะเยานะท่านผู้ชมส่งปั้นหยานะฮะนี่ฮะใหญ่จริงๆท่านผู้ชมขนาดซุ้มบันไดนะเสานี่โอ้โหน้องๆคนโอบเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงก็โอบได้เลยแต่ถ้าของกิตตินี่เสาเสาตัวบ้านเนี่ยเห็นไหมกิตติไปโอบเลยครับ นะ น้องๆคนโอบเลยท่านผู้ชมนะฮะโอ้สุดยอดเลยนะอ่ะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ซุ้มบันไดนะครับประมาณสองเมตรห้าสิบคูณห้านะฮะอ้าวคูณเลยนะฮะตัวเรือนบ้านนะครับ ลึกสิบเมตรห้าสิบหน้ากว้างสิบแปด ผมรวมให้ทั้งหมดครับ สองร้อยสี่ตารางเมตรครับนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะเสาที่เห็นข้างล่างนะครับกระดาษคนโอบใช้ไม้แดงนะ โอ้โหท่านผู้ชม เสาไม้แดงนะฮะนี่ เห็นไหม ฝาที่เห็นนะท่านผู้ชมฝ้าเพดานฝาคือไม้สักทองเป็นไม้สักเก่าที่พะเยาเก็บไว้นะครับพื้นเป็นไม้มะค่าท่านผู้ชมเป็นไม้มะค่าหน้าใหญ่สุดยี่สิบสามนะฮะแต่ถ้าใครจะทำแบบนี้นะเมื่อกี้กิติไปเดินสำรวจในโรงในโรงไม้ของพะเยาแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะมีหน้าสามสิบด้วยโอ้โหดูนะเพื่อนๆดูนะอ้าวให้ดู อันนี้คือเสาไม้แดงนะท่านผู้ชมความสูงนะครับ เสานี่ สามเมตรนะสามเมตรนะท่านผู้ชมนี่ดูกิติโอบให้ดูนะแล้วมีการคลึงแบบสวยงามแก่นจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเกรด เอ นี่นี่น้องอกเนี่ยผู้หญิงโอบเลยนี่ก็โอบไม่หมดนะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห อลังการอาสร้างเล็กๆไม่ใหญ่ๆพะเยาจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็รอดนะท่านผู้ชมนี่คือเหลาขอบเหลาอะไรเนียนกริบเลยนะตอนนี้น้องๆกำลังลงสีไม้สักนี่ตรงนี้เฟี้ยมนะเป็นเฟี้ยมสายบัวท่านผู้ชมถ้าเป็นเฟี้ยมลูกฟักก็คือสลับสลับลูกฟักกันไปมาแต่นี่คือเฟี้ยมสายบัวนะอ้าวใครบอกจังหวัดกำแพงเพชรไม่มีเฟี้ยมสายบัวนึกว่าบ้านทรงไทยอย่างเดียวไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมนะนี่คือเฟี้ยมสายบัวอย่างที่กิติเคยบอกว่าเฟี้ยมสายบัวก็คือลูกล่องเนี่ยมันอยู่เสมอกันหมดเลยนี่ลักษณะอย่างนี้นะตอนนี้น้องๆน้องช่างเขากำลังลงสีใหญ่เลยครับท่านผู้ชมดูขวาแต่ละขวาใหญ่โตมโหฬารเลยนะนี่ฮะร้านพะเยาจริงๆครับนะไม่เคยให้ใครแซงหน้าได้นะครับท่านผู้ชมนะกิติรับประกันได้เลยว่านาทีนี้นะฮะไม่มีเจ้าไหนที่ทำได้แบบนี้นะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าทำได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่หลังปีใหม่นะเมื่อกี้คุยกับพี่นุ้ยเดี๋ยวกิติจะมาถ่ายก่อนที่จะขึ้นบ้านใหม่ก่อนที่จะขนของมาวางนะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเคนะครับหน้าบ้านกว้างสิบแปดลึกสิบเมตรครึ่งรวมซุ้มบันไดนะสองเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรท่านผู้ชมโอ้โหอะไรเนี่ย พะเยาทำอะไรลงไปครับท่านผู้ชมดูรอดก่อนตรงนี้นะประมาณยี่สิบห้านะ อ่าไม่ใช่ตะเบงท่านผู้ชมสไตล์กิติเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมแล้วมันตื่นเต้นนะอันนี้ยี่สิบเจ็ดมียี่สิบห้ามีส่วนมากนะจะเป็นยี่สิบห้านะท่านผู้ชมคือความกว้างของอ่าอ่ารอดนะท่านผู้ชมโอ้โหและเสาเกรดเอทุกเสาเลยท่านผู้ชมอะไรกันนี่นะอาจจะมีสิ่งของเกะกะนิดหน่อยคือฝานะอย่าว่ากันนะท่านผู้ชมนี่คือฝั่งด้านหัวมุมฝั่งด้านหลังของตัวเรือนนะครับเดี๋ยวผมไปยืนไกลๆนิดหนึ่งนะเนี่ยครับท่านผู้ชมมีสิ่งกีดขวางนิดหน่อยอย่าว่านะเอ้าดูใหญ่จริงๆชั้นล่างนี่มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะชั้นบนของตัวเรือนเนี่ยมีสองห้องน้ำนะท่านผู้ชมมีห้องรับแขกมีห้องพระมีห้องนอนห้องนอนนี่ ทั้งหมดหกห้องนะ นะสามรู้สึกว่าจะไปสามคูณหกหนึ่งห้องใหญ่มากห้องนอนนะแล้วก็เหลือสามคูณสามประมาณเนี้ยนะประมาณห้าห้องโอ้โหนอนยังไงครอบครัวใหญ่เลยนะ ท่านผู้ชมดูนะโอ้โหหลังนี้สวยจริงๆนะเสียดายอย่างเดียวคือมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเพื่อนๆครับกิติThaiTime Channel เนี่ยเวลาลงแล้วโอ้โหนี่นะ คือเขาทำแบบอะไรกันเนี่ยไม่รู้คืองงเลยอะตกใจเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆถ้าอยากได้แบบนี้นะ ดูราคาก่อนผมอยากจะพูดใจจะขาดราคาที่ลงไว้นะเปิดโอกาสให้ต่อรองเลยนะต่อรองได้อีกแล้วเราเดี๋ยว พี่พี่นุ้ยบอกว่าเรามีไม้มาค่าที่หน้าสามสิบมีนะถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวจัดให้นะอ่ะเราสำรวจพอประมาณเดี๋ยวเราเดินขึ้นเป็นตัวเรือนแล้วกันดูเสาซุ้มคือเสาต้นเดียวไม่มีการต่อนะ นะสูงมากนะดูดูนะขึ้นไปเป็นไม้ดิบอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมขวานะน้องกำลังลงสีอยู่คือฝาเฟี้ยมตอนนี้เราไปชมอาจจะมีสิ่งของเกะกะนิดหน่อยอย่าว่ากันนะท่านผู้ชมกิตติเลยเห็นโอ้โหดูว่าใจขายื่นเป็นเม็ดเลยท่านผู้ชม นะชายคายื่นแล้วก็ตามจันทันเลยนะ นี่ก็ตียังไม่ตีแล้วยังไม่เก็บรายละเอียดนะอย่าเข้าใจผิดนะ เสาทั้งหมดที่เห็นแดงๆเนี่ยคือเสาไม้เสาไม้แดงนะท่านผู้ชมนะแต่พื้นที่เห็นคือไม้มะค่านะบันไดเนี่ยลูกกรงอะไรยังไม่มีเลยหนู กัดอาหรือเปล่า ไม่กัดนะ บันไดทางขึ้นนะครับวนไปทางด้านซ้ายอ่าเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับถ้าเกิดว่าซื้อแล้วโอ้ยทำแบบนี้ขอวนวนขวาได้ไหมได้ครับโอเคนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขั้นบันไดความสูงของบ้านนี่สามเมตรติดนะครับนะเจ็ดขั้นบันไดแล้วก็วนไปอีกเจ็ดขั้นบันไดประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันแล้วไม้นี่หนาจริงๆนะท่านผู้ชมดูนะคือพะเยาเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยอย่างที่กิติบอกนะครับคือเขารับผิดชอบผู้บริโภคตั้งแต่ก่อนขายก่อนการขายและหลังการขายดูไม้ก่อน มันเกินเป็นแบบสองนิ้วอะท่านผู้ชมดูนะฮะความหนาของไม้ โอเคนะครับแล้วหน้านี่สิบหน้าสิบขึ้นนะท่านผู้ชมนี่ดูเสาก่อนนะนี่ฮะเสาไม้แดงเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมท่านผู้ชมโอเคนะครับโครงการพะเยาค้าไม้นะครับ ไม่ยากเลยเวลาเพื่อนมาจากนครสวรรค์นะก่อนจะเข้า กำแพงเพชรสังเกตได้ง่ายเลยอยู่ติดด่านตาช่างพิมพ์พิกัดว่าด่านตาช่างมาดูที่โครงการได้นะท่านผู้ชมนี่บันไดนี่สองเมตรนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ จานพักก็ มันเกินนะอ่าเกินนะ นะเกินนะสามเมตรไปนู่นสามเมตรนะครับอ่าโอเคนะนี่ฮะวนไปทางด้านซ้ายอ่ะมาพูดตำแหน่งพิกัดของบ้านพะเยาก่อนนะครับท่านผู้ชมบ้านพะเยานะครับเวลาเพื่อนๆขับรถมาก่อนจะถึงสี่แยกนครชุมประมาณยี่สิบกิโลมองขวามือนะฮะแล้วไปยูเทิร์นข้างหน้านิดนึงนะฮะแล้วก็เข้ามาดู พูดถึงเพื่อนๆกำลังขับรถขึ้นเหนือนะ สังเกตเลยถ้าเกิดว่ากลัวหลงกลัวหลงก็ด่านตาช่าง มีด่านตาช่างเดียวครับที่กำแพงเพชรนะครับก่อนจะถึงกำแพงเพชรยี่สิบกิโลนะครับนี่ยังรายละเอียดยังไม่ยังไม่เก็บเลยคือราวจับ ราวจับพะเยาก็จะทำเป็นรอห้านะราวจับลูกกรงนะท่านผู้ชมโอเคนะก็ก็ถือว่า เห็นแค่นี้ก็อลังการงานสร้างงานเวอร์นะครับไม่มีใครเวอร์กว่าพะเยาอีกแล้วท่านผู้ชมโอเคนะครับวันนี้กิติเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับคือผ่านมาจากการไปถ่ายทำที่อื่นมาก็ผ่านเข้ามาคุยกับพี่นุ้ยนะฮะนะแม่บ้านของพะเยานะครับท่านผู้ชมนะก็โอ้โห คือใหญ่จริงๆอะไรกันเนี่ยท่านผู้ชมฟังดีๆครับตัวเรือนนี่ตัวห้องทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยเกือบสองร้อยตารางเมตรนะ มันมีสิ่งของเกะกะอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูพื้นสักแผ่นหนึ่ง เอาตรงนี้ท่านผู้ชมอาจจะมีฝุ่นจับอยู่เดี๋ยวกิติจะกวาดให้ดูนะ โอ้โหท่านผู้ชมเมื่อกี้กิติเอาตลับเมตรของน้องก็มาวัดแล้วนะแผ่นนี้นะครับท่านผู้ชม แผ่นนี้นะครับนี่ฮะดูเป็นคืบเลย นะนี่ดูเป็นคืบเลย นี่สามคืบสี่คืบเนี่ยยี่สิบสามยี่สิบสามนิ้วนะท่านผู้ชมเนี่ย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 ผมวัดจากตรงนี้นะเมื่อกี้นะ นี่รอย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 ต่อแล้วมาตรงนี้นะท่านผู้ชมยี่สิบสามนิ้วนี่คือว่าใหญ่แล้วนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ใหญ่กว่านี้นะบอกนะพะเยามีนะในโรงไม้พะเยามีสะสมนะครับถ้าเพื่อนๆสร้างบ้านแล้วจะสะสมไม้แผ่นใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โหสะสมนานนะ เสียเวลา ไม่ต้องสะสม มาร้านพะเยาเลย นะมาร้านพะเยาตอบโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้เลย นะไม่รู้ก็จัดระเบียบยังไงไม่รู้แต่รู้ว่าห้องนอนตั้งหมดหกห้อง นะไม่รู้จัดยังไงฮะแต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเชื่อม ผมไม่รู้ว่าจัดยังไงเอาเป็นว่าหนึ่ง ตัวเรือนชั้นสองมีสองห้องน้ำ ชั้นล่างหนึ่งห้องน้ำ มีห้องพระมีห้องนอนห้าห้องและห้องใหญ่อีก อ่าหนึ่งห้อง นะหนึ่งห้องก็คือยาวถึงหกเมตรนะครับ นะมันเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าดูอย่างนี้แล้วกันสองร้อยสี่ตารางเมตรแล้วกันลดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อกิติก็อธิบายยากว่าตำแหน่งมันจะอยู่อย่างไรนะอยู่แบบไหนกิติจำบอกไม่ได้จริงๆนะให้ดูความอลังการแล้วกันฝ้าเพดานตีไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่คิ้วนะท่านผู้ชมยังไม่ได้ลงสีนะให้ดูความอลังการก็พอนี่เป็นไงฮะเป็นไงท่านผู้ชม เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นนี่คือห้องน้ำท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนิดนึง นะครับฝาเฟียมก็เป็นไม้สัก อย่างที่บอกนะอาจจะมืดนิดหน่อยเอ้า ห้องน้ำนี่โอ้โหนะฮะท่านผู้ชม น่าจะเม็ดห้าสิบ คูณเท่าไหร่ น่าจะคูณสี่นะท่านผู้ชมโอเคนะฮะอีกกว่างนี้อีกกว่างนี้อีกแต่ว่า นี่กว่างนี้อีกนี่ก็ คือห้องเหมือนกัน นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ มืดนะแต่ผมอยากจะพิสูจน์ห้องน้ำเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าห้องน้ำห้องนี้นะท่านผู้ชมก็จะมีพื้นที่อยู่หน้าห้องน้ำก่อนเข้านะครับเป็นห้องน้ำรวมแน่นอนเลยนะครับเนี่ยความอลังการของเขาจริงๆนะครับ อย่างที่กิติบอกนะครับพะเยานี่ก็ทำอะไรที่คือใหญ่จริงๆนะ ตอนแรกกิติก็ไม่ค่อย คือไม่ได้ค่อยได้สัมผัสนะ เพราะว่าเหตุผลคือไปมาหลายโครงการแล้วเหมือนกัน แต่ไม่มีเห็นใครที่เขาทำแล้วแบบใหญ่แบบนี้ใหญ่เวอร์เวอร์วังอ่ะเออใหญ่โอเวอร์อ่ะแต่มันมีจริงๆนะอยู่ที่ร้านพะเยานะครับโอเคนะครับผมก็ให้ดูพอประมาณเพราะว่ามันก็เรียกว่าบ้านยังไม่เสร็จแค่นั้นเองนะผมก็ต้องตะแบงเสียงพูดนิดหนึ่งเพราะว่ามันแข่งกับรถยนต์ถ้ามันอยู่ในโรงงานของพะเยานะครับ พูดถึงตำแหน่งบ้านของพะเยานิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ถ้าว่าเกิดว่าเราขึ้นเหนือนะฮะมาทางถนนพหลโยธินนะครับ มาถึงนครสวรรค์เสร็จแล้วก็มันจะฉีกไปทางซ้ายนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาพหลโยธิน สังเกตได้ง่ายเลยว่าก่อนจะถึง กำแพงเพชรประมาณ ยี่สิบ กิโลนะฮะถ้ามองซ้ายมือนะฮะฝั่งตรงข้ามเลย เวลาเราขับขึ้นเหนือ จะมีที่พักรถเรียกว่าด่านตาช่างด้วยและพักรถยนต์ด้วยนะอยู่เยื้องๆนะครับ จุดพักรถก็อยู่นี่อยู่ซ้าย นะอยู่อยู่ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ด่านตาช่างด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามองถัดไปจากบ้านนอกดาวของพะเยาก็จะมี ปั๊มพีทีอยู่ปั๊มหนึ่งอยู่ติดกันเลยนะฮะเพียงแต่ว่า ไอ้นี่ถึงก่อนนะบ้านถึงก่อนก็ไม่ยากนะครับพิกัดตรงนี้ลองค้นหาใน Google Map นะมีก็ปักพิกัดไว้นะครับพะเยากาไม้ครับ สร้างบ้านแบบว่า เกินลูกค้ามาซื้อแล้วก็ไม่ผิดหวังอ่ะถ้าคนไหนแบบมาซื้อบ้านพะเยาเนี่ยเขาเขาทำให้ลูกค้าประทับใจทุกรายละเอาเป็นว่ามาดูนะครับถ้าอยากได้บ้านแบบเวอร์วังอลังการแบบนี้นะอย่างหลังนี้นะถือว่ายังไม่ใหญ่พอเหมือนที่ปทุมนะปทุมใหญ่กว่าอันนี้ก็ประมาณสองร้อยสี่ตารางเมตรนะครับเสาขนาดคนโอบเมื่อกี้ให้น้องผู้หญิงนะสุภาพสตรีโอบนะไม่ไม่รอบนะแต่กิติมันจะอาจจะพอดีนะครับแต่ถ้าเด็กเรียบร้อยเลยนะดูเสาที่เสาซุ้มก่อน นะเพื่อนๆดูเสาซุ้มก่อน เนี่ยดูว่าเสาซุ้ม นะฮะแล้วเสานี่คือเกรด A จริงๆนะท่านผู้ชมเกรด A แบบ A บวกด้วยนะไม่ใช่ A เฉยๆนะท่านผู้ชมคือเห็นแล้วสุดยอดอะนะแล้วบันไดโอ้โหดูท่านผู้ชมบันไดเนี่ยกว้างถึงสองเมตรอะนะกว้างสองเมตรอะท่านผู้ชมนะโอเคครับผมสรุปพอประมาณแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อยกิติก็อาจจะ พลาดบางอย่างลงไปแต่ว่าเอาเป็นว่าซุ้มบันไดตรงนี้นะฮะเสาต้นเดียวขนาดน้องๆถ้าเป็นผู้หญิงก็โอบพอดีเลยกิติอาจจะหลวมนิดนึงนะครับตรงนี้ก็มีทั้งหมด หกเสานะความกว้างก็อยู่ที่ห้าเมตรนะมองจากข้างหน้านะห้าเมตรมาข้างในก็สองเมตรห้าสิบแต่ว่าไอ้ตรงไอ้ไอ้ขั้นบันไดตรงนี้เจ็ดขั้นเนี่ยผมไม่นับแล้วกันนะหมายถึงว่าพื้นที่นะตรงนี้ก็โอ้โหก็ถือว่าใหญ่ส่วนตัวเรือนนะครับด้านหน้าไปนู่นเลยนะผู้ชมสิบแปดนะแต่ฝั่งนู้นก็สิบคูณสิบ สิบ สิบจุดห้า ผมบวกเน็ตๆก็อยู่ที่สองร้อยสี่นะครับ ใต้ถุนบ้านสูงประมาณสามเมตรแล้วกันมันมีมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ บนตัวเรือนบ้านก็เหมือนกันนะตัวเรือนบ้านเหมือนกันเป็นทรงปั้นหยานะฮะหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนนะแต่สีออกสีเทาๆนะฮะท่านผู้ชม ห้องนอนเนี่ยเฉพาะห้องนอนที่เมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายนะมีทั้งหมดหกห้องมีอยู่หนึ่งห้องที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีห้องรับแขกมีห้องพระอะไรอยู่นี่รวมอยู่ในนี้หมดเลยห้องรับแขกก็มีห้องมีตรงนี้ฝั่งนี้ก็เป็นระเบียงด้วยห้องน้ำนี่ข้างบนบ้านในสองห้องน้ำเดี๋ยวด้านล่างนี่พระยอทำให้หนึ่งห้องน้ำโอเคนะครับพอประมาณแล้วกันเอาเป็นออเดิร์ฟแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้กิติขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากได้บ้านลักษณะแบบนี้ใหญ่แบบนี้ และคุณภาพบวก A บวกแบบนี้ อย่าลืมนึกถึงพะเยาค้าไม้นะครับส่วนราคาที่กิติลงไว้ใต้คลิปและเบอร์พะเยากับเบอร์พี่นุ้ยและน้องส้มด้วยนะนะครับอย่าลืมนะที่ลงไว้คือราคา ให้ลูกค้าต่อรองได้ นะครับมาคุยกันได้จะเอาสเปคแบบไหนนะบ้านหลังนี้นะครับอีกนิดนึงนะ เสาไม้แดง พื้นไม้มะค่า ฝาบ้านฝ้าเพดานไม้สักทองไม้สักเก่า เป็นฝาเฟี้ยมสายบัว ฝาไม่ใช่ลูกเฟี้ยมสลับร่องนะเฟี้ยมสายบัวนะครับส่วนรายละเอียดบางอย่างอาจจะพูดไม่หมดเพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับโอเคนะกดติดตามช่องด้วยคิดจะซื้อบ้าน ที่ใหญ่เวอร์และคุณภาพบวก A บวกนะฮะราคาคุยกันได้ ร้านพะเยาค้าไม้มีพะเยา มีแม่บ้านก็คือพี่นุ้ยและก็ลูกสาวน้องส้มสามคนนี้เบอร์อยู่ใต้คลิปวันนี้กิติต้องไปก่อนอย่าลืมนะกดติดตามไว้เดี๋ยวไม่นานบ้านเสร็จประมาณสักผมว่าเดือนกว่าๆน่าจะเสร็จนะไม่เกินเดือนครึ่งหรือสองเดือนเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าดูว่าสวยขนาดไหนและลักษณะของห้องมันจะจัดยังไงถ้าใหญ่ขนาดนี้กิติไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ